เวียนหัวบ้านหมุนจากน้ำในหูไม่เท่ากันนั้น หรือโรคมีเนียเกิดจากภาวะที่มีเรื่องของการคั่งของระบบน้ำภายในหูชั้นใน ในหูชั้นในของเรานั้นเนี่ยเห็นว่ามันเป็นท่อกระดูกนะครับ แต่ว่าในส่วนของท่อข้างในแล้วจะมีน้ำอยู่ข้างใน น้ำนั้นยามที่มีการสร้างและการดูดซึมของน้ำเนี่ยไม่ balance กันครับ จะมีการคั่งค้างของน้ำแล้วก็มีแรงดันเกิดขึ้นภายในท่อนี้ แล้วทำให้เรามีอาการเรื่องของเวียนหัว บ้านหมุน หูอื้อ เสียงดังวีในหู มีความรู้สึกว่าแน่นๆในหู สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะเกิดในจังหวะเดียวกัน หรือว่าต่างจังหวะกันก็ได้ ภาวะนี้เป็นภาวะที่เกิดจากความเสื่อมของระบบในหูชั้นในชนิดหนึ่ง ซึ่งพบได้บ่อยพอสมควร ในเรื่องของการรักษาแล้วเนี่ยภาวะนี้จะเห็นว่าเราอาศัยเรื่องของการควบคุมให้แรงดันภายในหูชั้นในส่วนนี้ลดลง โดยการลดในเรื่องของอาหารเค็ม ชากาแฟนะภาวะความเครียดอดหลับอดนอนเหล้าบุหรี่ ภาวะแรงดันภายในนี้ก็จะดีขึ้น นอกเหนือจากนั้นแล้วเรายังสามารถที่จะใช้เรื่องของยาบางประเภทในโดสค่อนข้างสูงในการที่จะคุมภาวะแรงดันในหูนี้ได้